ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ reset นะครับ การตั้งค่านะครับ ตัวโปรแกรม FPS Monitor นะครับ โปรแกรมโชว์สถานะนะครับ ซี พี ยู จี พี ยู RAM โอ้โห มากมายหลากหลายนะครับ ผมว่าละเอียดกว่า เอ็ม เอส ไอ Afterburn อีกนะครับ เขาเป็นโปรแกรมนะครับที่เกิดมาเพื่อแสดงสถานะตัว FPS ซี พี ยู จี พี ยู RAM หรืออะไรต่างๆนะครับ ในตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสำหรับใครที่อาจจะเคยใช้อยู่นะครับ แล้วผมคิดว่าทุกทุกท่านนะครับที่เคยใช้โปรแกรมนี้ อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกับผมนะครับ คือเล่นไปเล่นมาเละครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือปรับแต่งได้แบบ manual สุดๆนะครับนะครับ ปรับแต่งได้แบบ manual หลากหลายสุดๆนะครับ พอเล่นไปเล่นมานะครับ ไม่รู้จะคืนค่าเริ่มต้นยังไงดี ค่าเริ่มต้นก็ประมาณอย่างนี้อ่ะสมมุติอย่างนี้นะครับ สมมุติอย่างนี้นะครับ สมมุติอย่างนี้นะครับ คราวนี้เอาไปลบตัวนั้นลบตัวนี้ออกนะครับ ไปแต่งตัวนั้นแต่งตัวนี้ คราวนี้ไม่รู้จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นยังไงนะครับเอาเดี๋ยวผมเอาใหม่ ตัวนี้นะครับนะครับ บางคนอาจจะไปแต่งเพราะโปรแกรมนี้เขาดีอย่างนะครับ เขาสามารถให้เราปรับแต่งได้แบบอิสระตามใจชอบเลยนะครับ แบบแมนนวลเลยนะครับใครที่เจอปัญหานะครับ ปรับแต่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะคืนค่า reset การตั้งค่าตัวโปรแกรม FPS Monitor ยังไงให้ตัวนะครับตัว เซนอะไรเนี่ยครับ มันกลับมาเป็นตามปกตินะครับ วันนี้มีวิธีครับสำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับสำหรับการ reset คืนค่านะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวโปรแกรม FPS Monitor นะครับ วิธีการนะครับให้คุณเปิดตัวโฟลเดอร์ขึ้นมา ไปที่ Drive C ครับ Drive C นะครับ Drive C เสร็จนะครับ คุณจะเห็นตัวโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อตัวโปรแกรม Data ในที่นี้นะครับมันจะเป็น hidden file อยู่นะครับ hidden file บางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ ท่านต้องไปทำให้ตัวไฟล์นะครับ มันตัวโฟลเดอร์นะครับ มันโชว์โฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน ตอนแรกมัน hidden folder อยู่นะครับ ให้คุณปรับแต่งข้างบนเนี่ย ตรงไหนก็ view อ่าเนี่ย ตัวนี้ให้คุณมาที่ view ให้มาติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ที่ hidden item ตัวโปรแกรม Data มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ พอโชว์ขึ้นมาเสร็จคุณดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ดับเบิลคลิกเสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ FPS Monitor นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณคลิกขวาที่โฟลเดอร์เลย แล้วก็ delete มันทิ้งซะ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ delete แล้วกัน ผมขี้เกียจจะต้องไปตั้งค่าใหม่นะครับ พอคุณ delete ตัวโฟลเดอร์ FPS Monitor เสร็จเรียบร้อย ให้คุณเปิด Steam ขึ้นมา เปิด Steam ขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้คุณไปที่คลัง ที่ตัวโปรแกรม FPS นะครับ Monitor นะครับ ให้คุณคลิกขวา มาที่จัดการ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม FPS Monitor ใหม่นะครับ คราวนี้พอคุณเปิดมาทุกอย่างจะเหมือนตอนเริ่มต้นหมดนะครับ ครับเนี่ยก็เป็นวิธีการ reset การตั้งค่านะครับ ตัวโปรแกรม FPS Monitor นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ